ที่สี่ในวันที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะคะ คือการโอนปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ เข้าไปที่โปรแกรมบัญชีเลนนะคะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ Workflow ค่ะ แล้วเข้าไปที่รายวันค่ะ อันนี้ก็คือการสร้าง voucher เหมือนปกตินะคะ แต่มันจะแปลกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะใส่เราใส่วันที่ก่อนนะคะ สามศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ และท้ายนี่เราจะจาก voucher กันก่อนเราจะไม่ใส่นะคะ แต่ voucher นี้เราใส่นะคะ เราจะกดตัว C ค่ะ C ก็คือการปิด ย่อมาจากการปิดนะคะ ก็คือ close นั่นเองนะคะ คือการปิดงวดเดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด นะคะ คลิกโอเคค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้เราดูว่าช่วยสรุปบัญชีใดๆบ้างของเราปิดสินค้าคงเหลือปลายงวด กรณี periodic นะคะ แล้วก็รอสักครู่ค่ะค่ะ แล้วเราก็จะได้แล้วนะคะ คือ อ่า สินค้าสำเร็จรูป รายละเอียดคือปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด เข้าบัญชีต้นทุนขายคือ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็เครดิตสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกันค่ะ ปิดบัญชีสำเร็จ สินค้าสำเร็จต้นงวด เข้าบัญชีต้นทุนขายนะคะ คือ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ แล้วต้นทุนขายผลต่างก็อยู่ด้านเดบิตนะคะ สองหมื่นหกร้อย บาทค่ะ เราก็จะบันทึกนะคะ ให้เครื่องรันให้นะคะ กดโอเคค่ะ พอเราบันทึกบัญชีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลองไปดูรายงานกันนะคะ Escape ออกค่ะ เราก็จะไปดูรายงานกันนะคะ เราจะเข้าไปที่บริหารสินค้าคงคลังค่ะ เราจะแตกออกนะคะ แล้วเราก็เข้าไปนี่ค่ะ ไปรายงานสินค้านะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ รายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือคือ โค้ดของมันก็คือ P Stock สอง นะคะ กดเลือกเข้าไปค่ะ กดเลือกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ ชนิดของสินค้าคือสินค้าสำเร็จรูปนะคะ ตั้งแต่อันไหนถึงอันไหนนะคะ พิมพ์ยอดวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งสองห้าห้าแปด นะคะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็ กดโอเคเลยค่ะ เขาก็จะแสดงยอดมาให้เรานะคะ เรากดปริ้นดูค่ะ ปริ้นขึ้นหน้าจอเลยค่ะ ค่ะ ก็ตรงนะคะ ตามที่เราได้ดูเมื่อกี้นะคะ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทค่ะ